ไม่ได้ พี่ต้นจะมาผัดอะไรอีก เดือนที่แล้วนะพี่ต้นทั้งต้นทั้งดอกพี่ต้นยังไม่จ่ายฉันเลยยังมีหน้าจะมาขอผัดอีกเหรอ ไม่ได้ ยังไงวันนี้ป้าก็ต้องจ่ายให้ครบไม่อย่างนั้นนะฉันจะขึ้นไปยึดของบนบ้านป้า ตอนที่พี่ต้นมากู้เงินฉันอะพี่ต้นรับปากเป็นดิบเป็นดีว่าจะคืนให้ครบกำหนดไม่ใช่หรอ
เออ
นี่มอม เดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม
จ้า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 คุณแป๊ก
แล้วกระเป๋าฉันอะถือให้มันดีๆด้วยนะตังค์ฉันหายเมื่อไหร่นะฉันหักเงินเดือนแกแน่
จ้าฉันจะระวังดีจ้าคุณนายขอโทษจ้า
พี่ต้น จะไปไหน
เออ เออ แบ็ค
จะรีบไปไหนอะพี่ต้น
เออ แบ็คแบ็คเอาไปห้าร้อยก่อนนะ เดี๋ยวเดือนหน้าพี่ต้นทบให้เดือนนี้พี่ต้นหมุนไม่ทันจริงๆนะ
ก็ได้ แต่พี่ต้นต้องจ่ายเพิ่มอีกหนึ่งร้อย
เพิ่มอีกร้อยเลยเหรอแป๊ก
ก็ใช่ไงพี่ต้นใครๆก็คิดเพิ่มกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ ถ้าพี่ต้นไม่อยากเสียเพิ่มอ่ะพี่ต้นก็เอาเงินมาจ่ายฉันให้ครบสิ ตอนที่พี่ต้นมากู้เงินฉันอ่ะพี่ต้นรับปากเป็นดิบเป็นดีว่าจะคืนให้ครบกำหนดไม่ใช่หรอ
เออ ก็ ก็ได้ ก็ตามนั้นแหละแป๊ก
แล้วครั้งหน้าก็จ่ายให้ครบทั้งต้นทั้งดอกด้วยนะจะได้ไม่ต้องเสียเพิ่ม
จ้ะ
เสียเพิ่มก็ต้องมานั่งบ่นอยู่อย่างเงี้ย อ่ะเก็บให้ดีนะอีหม่อม
จ้า
เดินให้มันเร็วๆได้ไหม ป้าเล็ก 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 ฉันรู้นะว่าป้าอยู่บนบ้านอะถ้าป้าไม่ลงมาฉันจะคิดดอกป้าเพิ่มจริงๆด้วย ป้าเล็ก ฉันรู้นะว่าป้าอยู่ข้างบนน่ะถ้าป้ายังไม่ลงมาฉันจะคิดดอกป้าเพิ่มจริงๆด้วย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอ้ย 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 มาแล้วจ้าแป๊ก แหม เอะอะอะไรก็จะคิดแต่ดอกเพิ่มนะ
ก็ฉันเป็นคนปล่อยเงินกู้ฉันก็อาศัยกินดอกไงป้า แล้วถ้าป้าไม่อยากเสียดอกเพิ่มป้าก็จ่ายเงินให้มันตรงสิ แล้วไหนล่ะตัง
ป้าขอผัดไปก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ยังไงวันนี้ป้าก็ต้องจ่ายให้ครบไม่อย่างนั้นนะฉันจะขึ้นไปยึดของบนบ้านป้า ไอ้มอม
เออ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  เงินทุนไปซื้อของขายด้วย ป้ามีเท่านี้
ก็แค่เนี้ยถ้ายอมจ่ายง่ายๆตั้งแต่แรกก็จะได้ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอรู้ไหมป้า เอาไปหม่อม เก็บให้มันดีนะ ไอ้หม่อมรีบเดินได้ไหมเนี่ย
ถ้าเป็น อีหม่อม เฮ้ย เอาเงินที่ไหนไปซื้อของขายแล้วเนี่ย
อ้าวพี่ต้นมาพอดีเลยพี่ เดี๋ยวเอากล้วยไปให้พี่ป๊อกสักห้าหวีนะพี่แล้วก็มะพร้าวสิบลูก
ได้ครับ
อ่าแล้วก็ไปตัดหญ้าที่บ้านสวนหลังในให้ด้วยนะหญ้ารกมากเลยพี่เดี๋ยวงูเข้าไปอยู่แย่เลย
ได้ครับเออโฟน พี่ขอเบิกก่อนสักสองพันนะ พี่พี่จะเอาตังค์ไปให้ลูกซื้อข้าวสาร ข้าวสารที่บ้านหมดพอดี
ได้พี่ งั้นพี่ก็ไปทำงานเสร็จแล้วก็มาเอาเงินที่ผมได้เลย
ได้ครับ
พี่ต้นอยู่ไหม พี่ต้น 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 พี่ต้นอยู่ไหม พี่ต้น สงสัยจะไม่มีคนอยู่ ก็ดี ฉันจะได้ให้อีหมอมเอาของในบ้านไปขายให้หมดเลย
อยู่อยู่อยู่จ้ะอยู่จ้ะแป๊บนึงนะ โอ้ย โอ้ย
ฉันมาเก็บเงินที่พี่ต้นยืมฉันเมื่อเดือนที่แล้ว ทั้งต้นทั้งดอก จ่ายมาซะดีๆพี่ต้น
เออ พี่ขอผัดไปก่อนได้ไหม คือพี่ขอเอาเงินต้นสองงวดรวมกันแล้วก็ ค่อยไปจ่ายให้แป๊กทีเดียวได้ไหมนะ
ไม่ได้ พี่ต้นจะมาผัดอะไรอีก เดือนที่แล้วนะพี่ต้นทั้งต้นทั้งดอกพี่ต้นยังไม่จ่ายฉันเลยยังมีหน้าจะมาขอผัดอีกเหรอ
คือ ตอนนี้พี่ไม่มีจริงๆอะแป๊ก
พี่จะไม่จ่ายใช่ไหม ก็ได้ ถ้าพี่ไม่จ่ายฉันจะให้อีหม่อมเอาจักรยานเนี้ยไปที่บ้านฉัน ฉันอยากรู้เหมือนกันถ้าพี่ไม่มีจักรยานพี่จะเอาอะไรปั่นไปทำงาน
แป๊กจักรยานคันนี้คือ
อีหม่อมเอาจักรยานกลับบ้าน
จ้าคุณนาย
แล้วถ้าพี่ต้นอยากได้จักรยานคืนนะก็เอาเงินไปให้ฉันที่บ้านแล้วเอาจักรยานคืนไป รู้เรื่องนะพี่ ไปอีหม่อม
เชอะ
แป๊ก แป๊ก อยู่ไหมแป๊ก พี่มีเรื่องจะคุยด้วยแป๊ก พี่รู้นะว่าแป๊กอยู่อะ ออกมาคุยกับพี่หน่อย
พี่โฟนมีเรื่องอะไรเหรอพี่โฟน
พี่ก็จะมาเอาจักรยานคันนี้คืนน่ะสิ
จักรยานคันนี้พี่หมายความว่ายังไงอ่ะ นี่มันของพี่ต้นนี่
จักรยานคันนี้มันเป็นของพี่ไม่ใช่ของพี่ต้น พี่ต้นไปบอกพี่ว่าเราอะ ไปยึดจักรยานมาแทนดอกเบี้ย นี่ แป๊กจะทำแบบนี้ไม่ได้นะแป๊ก พี่ไม่ยอมเพราะจักรยานคันนี้มันเป็นของพี่ไม่ใช่ของพี่ต้นนี่ พี่แจ้งตำรวจจับแป๊กได้นะ แป๊กจะมายึดจักรยานคันนี้ไม่ได้เพราะว่าจักรยานคันนี้มันเป็นของพี่
พี่โฟน พี่โฟนอย่าแจ้งตำรวจเลยนะพี่ คือฉันไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นจักรยานพี่โฟน ฉันนึกว่าเป็นของพี่ต้นน่ะ เอาอย่างนี้ดีไหมพี่ งั้นพี่โฟนเอาจักรยานกลับไปเลยนะ ส่วนเรื่องดอกเบี้ย เดี๋ยวฉันจัดการเอาจากพี่ต้นมันเอง นะพี่โฟนนะ อย่าแจ้งความเลยนะ
นี่แป๊ก พี่จะขอบอกอะไรแป๊กอย่างนะ เนี่ย แป๊กออกเงินกู้ให้คนแถวนี้แป๊กก็รู้จักคนแถวนี้นี่ อย่าคิดดอกให้มันแพงนักสิแป๊ก ให้คนอื่นเขาอยู่ได้ แป๊กก็จะได้อยู่ได้ด้วย อย่าทำนาบนหลังคนอีกเลยนะแป๊ก เข้าใจไหม
จ้ะพี่โฟน
พี่ต้น เอาจักรยานกลับไปใช้เหมือนเดิมพี่
ขอบคุณครับ
นี่แป๊ก แล้วอย่าให้พี่รู้นะว่าแกทำแบบนี้อีกอะ พี่จะแจ้งตำรวจจับแกจริงด้วยนะ
ตอนนี้ไปอย่าเฮ็ดแบบนี้อีกเด้อถ้าเฮ็ดอีกแบบนี้ต่อไปฉันสิไปอยู่กับเธอ
ไม่ได้ ยังไงวันนี้ป้าก็ต้องจ่าย ถ้าป้าไม่จ่ายนะ ฉันจะไป
ยึดของที่บ้าน
เอาไป เก็บให้มันดีนะ
ขำทำไมอย่าขำดิอย่าขำดิ
พี่ต้น เอาจักรยานกลับไปใช้ เอาจักรยานไปใช้มันด้วนไหมเอาจักรยานกลับไปใช้ได้แล้วพี่เออจับใช้เหมือนเดิม
จำไว้ตอนนี้ไปอย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดอีกต่อไป ฉันจะหนีจากเจ้า ตอนนี้ไปอย่าเฮ็ดจังซี่แบบนี้แบบนี้อีกเด้อ
เฮ้ยตอนตอนตอนไกลๆสิเอามาจ้าคุณแป๊กแล้วก็ย่างออกไป
จ้าคุณแป๊ก
แล้วก็
พี่ต้นอย่าพูดอะไรนะ
พี่ต้นอย่าเพิ่งพูดนะ
จ้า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 คุณแป๊ก
เออยังสิละเออโอเคมาพร้อม
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้แป๊กมันจะขำอีกแล้ว
อ่ะอ่ะ
มา แอน action
เดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมไอ้หม่อม
จ้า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 คุณแป๊ก
ไอ้แอ๊ะ
โอ๊ยได้โอ๊ยขอโทษ
จากคุณแป๊กสัญญาเขาหาเขาเด้อเออเอาละเขาจะได้ด่าเอามา